สวัสดีครับ ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลเต่างอยนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ พาคุณปู่มาหาหมอนะครับ ก็ตอนนี้ก็เข้าห้องตรวจแล้วนะครับ คุณปู่ก็อาการดีขึ้นนะครับ ดีขึ้น หลังจากที่อยู่บ้านนะครับ หายใจไม่อิ่มนะครับ ภาษาบ้านเฮาเนาะเอิ้นหายใจบ่อิ่มเนาะตอนนี้ปู่ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ ปู่ดีขึ้นแล้ว ก็เดี๋ยวตอนนี้รอตรวจนะครับลุงพลก็รออยู่ข้างในโรงพยาบาลนะครับ ในโรงพยาบาล ก็รอตรวจอยู่นะครับ ก็มาสามสี่คนนะครับ มีลุงพลพี่จิมมี่แล้วก็จ่าเอ็มครับ แล้วก็คุณปู่นะครับ ตอนนี้ปู่ก็เข้าห้องตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่เป็นห่วงนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นห่วงนะครับ อันนี้ก็รอหมอตรวจอยู่นะครับหมอรอหมอตรวจลุงไอ้ตรวจปู่ผ่องอยู่นะครับ ซึ่งเอ็มก็มากับลุงพลแล้วก็ป้าจิมมี่นะครับ ก็รออยู่หน้าห้องตรวจนะครับ น่าจะฉีดพ่นยาให้นะครับ เป็นโรคหอบหืดนะครับ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วก็ฝุ่นเยอะนะครับ ฝุ่นอยู่ที่บ้านลุงเยอะมากนะครับ ฝุ่นอยู่ที่บ้านลุงเยอะมาก เพราะว่าวันนี้ขนดินนะครับ รถดินมา ฝุ่นก็น่าจะเยอะนะครับ ก็ขอบคุณทุกความห่วงใยนะครับ ที่ส่งมาให้ปู่ผ่องนะครับ ก็ ขอให้ปู่ผ่องนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ก็รักษานะครับโรคโรคหอบหืดนะครับ ก็รักษานะครับ โอ้อากาศหนาวมากครับ อยู่ที่เตางอยนะครับวันนี้ ที่เตางอยอากาศหนาวมากๆเลย ตอนนี้ก็รอนะครับ รอรอหมอตรวจนะครับ รอหมอตรวจอยู่นะครับ ที่หน้าห้องโรงพยาบาลนะครับ ตรงนี้เป็นจุดยื่นบัตรนะครับ ซึ่งยื่นบัตรไปให้ปู่แล้วนะครับ รอหมอตรวจอยู่นะครับ นี่ครับห้องตรวจอันนี้หมอกำลังตรวจนะครับก็ขอบคุณทุกความห่วงใยนะครับ ก็เดี๋ยวกลับถึงบ้านเดี๋ยวจะรายงานให้ เอฟ ซี ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ